ก็วันนี้มาเข้าครัวกันอีกนะกับช่อง หาแต่เรื่องเข้าครัวเนาะ วันนี้จะมาทำเมนูมัสมั่นไก่นะ อ่า มี นี่นะมีอ่ามันฝรั่งปอกแล้วล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนะก็มีวันนี้ใช้เป็นอ่า สะโพกไก่นะ ใครชอบแบบไหนก็ได้เลยนะแล้วก็จะมีอ่ะมีกะทินะมีอ่ะ น้ำพริก แกงมัสมั่นเนาะแล้วก็มี น้ำตาลปี๊บนะ ใบกระวาน อ่าใบกระวานถ้าใครมีลูกกระวานก็ใส่ได้ ด้วยได้เนี่ยแล้วก็หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่เลยแล้วก็มี นี่นะหอมใหญ่นะหอมหัวใหญ่เลย ก็มี น้ำมะขามเปียกนะ อ่าวันนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะแบบง่ายๆ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะ อ่า ถ้าใครสะดวกใช้เป็นหัวกะทิเอามาผัดให้แตกมันก่อนนะแล้วก็ ค่อยผัดน้ำพริกเขา ได้นะแต่วันนี้เราจะทำแบบเร็วเลยนะ ก็จะใช้น้ำมันนะ ไม่เยอะนะ แล้วก็เราจะใส่ น้ำพริกลงไปเลยนะ ผัดพริกแกงให้หอมๆก่อนเลยนะก็เราจะใส่กะทิลงไปเลยนะ ก็ <coughs> กะทิเริ่มแตกมันนิดๆแล้วนะ อ่าเราจะมาปรุงรสชาติเลยนะเราจะใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปนะ มัน ใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะแต่อันนี้เราไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่อ่ะ เราจะใส่นิดเดียวนะ ก็ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะ ใครจะใช้เกลือก็ได้นะ แต่เราจะใส่น้ำปลา ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะ ไม่เอาเปรี้ยวมากนะ ก็จะใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยนะ นี้เราจะใส่หอมลงไปเลยนะ เพราะว่าเราอยากให้หอมเขาเปื่อยๆเนาะ เราไม่ชอบกินแบบแข็งๆ แต่ว่าใครจะใส่ตอนหลังก็ได้นะ เราชอบกินแบบนิ่มๆเนาะ ถ้าใครไม่ชอบให้เขานิ่มเขาเละก็ใส่ พร้อมๆกับมันฝรั่งได้นะ แต่มันฝรั่งเราจะใส่ทีหลังสุดเลยนะ อันนี้แล้วก็ ก็จะเติมหางกะทิเข้าไปนะ เดือดแล้วนะ เราจะใส่ไก่ลงไปเลยนะ นี่ก็ ต้มทิ้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยว กลับมาดูกันอีกทีเนาะ อ่า ตะกี้ลืมบอกไปเนาะ เราจะใส่ใบกะวานลงไปเลยนะ เพิ่มความหอม ก็ไก่ของเราเริ่มนิ่มบ้างแล้วนะ เราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปเลยนะ นี่แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะ รอให้อ่ามันฝรั่งเขานิ่มเลยนะ อย่าใช้ไฟแรงนะใช้ไฟกลางค่อนค่อนแรงนะแต่อย่าแรงนะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะ ก็เสร็จแล้วนะกับเมนู มัสมั่นไก่นะวันนี้ ก็รสชาตินะปรับ ปรับเพิ่มหรือลดตามความต้องการของเราเลยนะอ่าแล้วแต่รสชาติที่เราชอบเนาะแต่ส่วนผสมหลักๆเราก็ได้บอกไปแล้วเนาะ ก็คลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย